บาทสองห้าสี่สองนะคะเหรียญสตังทอนเหรียญหมุนเวียนนะคะตังทอนเห็นไหมเขาเขียนรายการมาให้ป้านาถเรียบร้อยเช็คง่ายเลยสองห้าสี่สองยี่สิบห้าเหรียญ เนี่ยเออโอเคสิบบาทปีสองห้าสี่สองยี่สิบห้าเหรียญ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ สิบบาทสองห้าสี่สองนะคะราคารับซื้อเหรียญละยี่สิบห้าบาทรับซื้อเท่ากับเอ่อสามสี่ ราคาเดียวกันนะคะสี่สองกับสามสี่รับซื้อเท่ากันยี่ยี่สิบบาท สองห้าสี่สองนะคะเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่สามหรือสี่อะค่ะนะคะถ้าถ้าสามหนึ่งอันดับแรกก็ เอาเอาสามสามแล้วกันเนาะให้เขาเหอะเพราะว่าเขาก็เป็นเหรียญเหมือนกัน สามสามอันดับหนึ่งหนึ่งร้อยเหรียญสามหนึ่งอันดับสองหกหมื่น สองร้อยเหรียญอันดับสามสี่หนึ่งเก้าแสนแปดหมื่นเหรียญอันดับสี่สองห้าสี่สองนี่แหละค่ะ หนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญ นะคะหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทเท่ากับเท่ากับสามสี่ นี่นะคะดูเพียงพศจริงๆค่ะ สองห้าสี่สองกับสองห้าสามสี่ รับซื้อเท่ากันค่ะเหรียญละยี่สิบบาท สองห้าสี่สองสองห้าสามสี่อ่ะแยกออกไปแล้วมาดูพศอื่นๆอันนี้สองห้าห้าสาม สองสองห้าห้าสามเนี่ย เมื่อก่อนเคยป้านาเคยขายเหรียญละห้าสิบหกสิบบาทเคยรับซื้อเหรียญละสามสิบบาทอย่างถูกถูกอย่างต่ำๆสามสิบบาท นะคะแต่ตอนนี้เขาเริ่มความนิยมเขาถดถอยลงมา ค่ะความนิยมเขาน้อยลงน้อยลงก็ราคาก็ถูกไปเรื่อยๆณตอนนี้ป้านารับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท สองห้าห้าสามเป็นเหรียญเป็นเหรียญที่ผลิต ยังไม่นานนะคะที่พระเศียรใหญ่อะนะคะรุ่นตัวรุ่นบางรุ่นพระเศียรใหญ่อะสองสองห้าห้าสามจำนวนผลิตที่ระบุในฐานการผลิตค่ะหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเหรียญ ค่ะ หนึ่งล้านเก้าหมื่นก็ตีสองล้านนะเนาะเกือบสองล้าน หนึ่งล้านเก้าแสน เป็นเหรียญที่ป้านาคิดว่าน่าเก็บค่ะมีอนาคตแน่นอนนะคะเหรียญหมุนเวียนเนี่ยเหรียญสตังทอนที่มีที่มีชนิดราคาระบุที่เหรียญเนี่ยป้านาว่ามีอนาคตแน่นอนป้านาป้านาส่งเสริมนะคะส่งเสริมให้ทุกคนช่วยกันเก็บ เพราะอะไรรู้ป่ะถ้าไม่เก็บนะ ถ้าถ้าถูกนำเข้ากรมนะเขาจะถูกหลอม ส่งหลอมเหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หนึ่งห้าเหรียญเนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่เก็บนะเหรียญเนี่ยจะถูกส่งไปหลอม ถ้าเข้ากรมอ่ะนะคะถ้าวนเข้ากรมอ่ะคือถูกหลอมเพราะฉะนั้นนะคะช่วยกันเก็บคนละเล็กละน้อยค่ะเพื่อกันไม่ให้เหรียญไปถูกหลอม นะคะช่วยกันคนละไม้ละมือตามกำลังที่เก็บได้ค่ะป้านาก็ส่งเสริม ส่งเสริมให้ทุกคนช่วยกันเก็บค่ะ เพื่อที่จะได้มีเหรียญรอเก้าไว้ให้ลูกหลานเราดูต่อไป โดยเฉพาะเหรียญหมุนเวียนนะคะเหรียญหมุนเวียนน่ะถ้าเหรียญ ที่ระลึกอ่ะเขาเก็บอยู่แล้วนะคะไม่ค่อยไม่วนคืนแต่ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนเนี่ยเขาจะมีวนคืนเพราะอยู่ในในระบบสตางค์ทองนี่คะอยู่ตามหน่วยงานต่างๆที่เขาเอาเอาเอาไปคืนกรมอ่ะเอาไปแลกคืนกรมที่เขาเยอะๆเยอะๆเขาต้องการใช้เงินสดใช่ไหมคะใช้เงินเขาไปแลกคืนวันหนึ่งเยอะค่ะหมุนเวียนแต่พวกเราอ่ะนักสะสมคงจะเก็บกันไม่ไหวแน่เลยเนาะช่วยกันเนาะทุกคนเนาะอันนี้จากคุณคุณทานทิพย์เนี่ยทำรายการมาเห็นไหมคะ พดด้วงหนึ่งเมตรลูกเสือ หนึ่งเหรียญหนึ่งบาทช่อฟ้าสั้น สตังรูสตังเฟืองเฟืองห้าบาทปีสี่หกสิบบาทปีสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสามสี่ห้าสามเนี่ยถ้าท่านดู แล้วท่านเข้าใจรายการนะคะก็เป็นประโยชน์สำหรับท่านเองแหละนะคะที่ที่จะส่งเหรียญมาขายให้ป้านาถค่ะนี่รายการนี้นะคะรับไปทั้งสิ้นนี่เลยนะคะ สี่พันสามร้อยหกสิบห้า บาทมาดูกันค่ะ สี่พันสามร้อยหกสิบห้า บาทว่ามีอะไรนะคะเนี่ยรายการอย่างนี้เลยอันนี้เขาทำมาแล้วรายการนี้ที่ราคานี่คือป้านาถลงให้นะคะ มาดูกันค่ะว่ามีเหรียญอะไรทำไมถึงได้เป็น สี่พัน ใช่ไหมคะ อันนี้ลูกเสือสองร้อยห้าสิบ หนึ่งบาทช่อฟ้าสั้นหนึ่งร้อยห้าสิบพดด้วงสี่ร้อยเฟือง แปดสิบบาทสตังรู เหรียญละแปดบาท สิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งเหรียญละหกสิบบาท ห้าบาทปีสองห้าสี่หกเหรียญละ สองร้อยห้าสิบสองเหรียญก็ห้าร้อยเห็นไหมคะห้าร้อยเนี่ยเป็นพันละ พันกว่าสองพันละแค่ตรงนี้นะคะ สี่บาทไอ้ห้าบาทสิบบาทปีสองห้าห้าสามเหรียญละสิบห้าบาท อันนี้อะไรอ๋ออันนี้แถมขอบคุณมากเลยสำหรับของแถมหูน่ารักจังเลยไม่ต้องแถมก็ได้ค่ะไม่ต้องแถมนะคะเดี๋ยว ส่งมาเยอะๆเกรงใจเดี๋ยวไปนั่งคิดตังค์ให้ก็ได้ค่ะ <laughs> อันนี้เป็นเหรียญดูสิเมื่อก่อนนะเรียกเหรียญอ่านั่งบัลลังก์เนาะทองแดงเมื่อก่อนเป็นเป็นอะไรที่มีราคามากเลยแปดสิบพรรษา ซื้อขายกันสองสามร้อยบาทอะนะคะแต่ปัจจุบันนี้ขายกันไม่ได้เลยนะคะทองแดงที่ไม่มีชนิดราคาอันนี้ก็คือสึกถ้าไม่สึกนะคะถ้าสวยๆนะคะก็ได้หลายร้อยถ้าไม่สึกแต่อันนี้ก็คือไม่มีราคานะคะเขาสึก ค่ะส่วนเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกนี้ก็ปกติรับซื้อเหรียญละสี่บาทนะคะอันนี้ไม่เทียบค่าไม่ได้เป็นเหรียญ ต่างประเทศเป็นนะไม่รู้เรท มาดูกันต่อว่า เขาส่งเหรียญอะไรมาบ้าง เยอะๆนี่จะเป็นสิบบาท ที่ป้าบอกว่าให้ดูพศอย่างเดียวเนี่ยค่ะสองห้าสี่สามเหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่สามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท ดูพศอย่างเดียวนะคะ ของป้านาไม่ต้องดูอะไรเลย ดูพศสองห้าสี่สี่รับซื้อสิบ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 สองบาทค่ะ สองห้าสี่สามไอ้สองห้าสามสี่สองห้าสามสี่รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท เนี่ยเหรียญนี้หายากมากนะคะสองห้าสามสี่เนี่ยคือเขาเป็นพศผลิตที่ต้นๆนะคะเขาใช้งานมานานอ่ะ ผลิตเยอะกว่าสี่สองจริงแต่เขาใช้งานมานานกว่าค่ะสองห้าสี่สามป้านารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทเท่ากับสี่สองนะคะจำนวนจำนวนผลิตของของสองห้าสี่สามสองห้าสี่สามนะคะเหรียญสิบบาทจำนวนผลิตหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญค่ะ ถือว่าไม่เยอะเนาะเพราะเป็นเหรียญหมุนเวียน